ก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับมีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ ก็จะเป็นกล่องสุ่มโทเค็นนะครับ กล่องละ 25 เพชรอันนี้นะครับ ซึ่งมันมาหลายวันแล้วนะครับ แต่ผมเพิ่งได้มาสุ่มนะครับ ครับในกล่องนี้นะครับก็จะมีชุดมากมายชุดเนี่ยครับจิ้งจอกแล้วก็ เกาะหายนะนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาเอาเกาะหายนะเนี่ยครับ กล่องละ 25 เพชรเนี่ยครับ มันมีการันตีคือ 90 โทเค็นใช่ไหมครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิด ด้วยงบ 2,000 เพชรนะครับ มาดูกันว่าจะพอหรือเปล่า นี่นะครับก็จะเป็นเกาะตัวนี้นะครับที่ผมดูไว้อยู่ นี่ครับ แล้วก็วิธีการที่ผมจะใช้สุ่มเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นผมจะสุ่มแบบ 20 กล่องนะครับ ลด 100 ผมจะสุ่มทีละ 20 กล่องนะครับ เพราะว่ามันจะถูกกว่า ถ้าเราซื้อแบบเต็มๆเนี่ย มันก็จะเป็นกล่องละ 25 เพชรใช่ไหมครับ 20 กล่องก็จะเป็น 500 แต่ว่าแบบนี้มันจะคุ้มกว่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดกันดูครับ 20 กล่องแรก นี่นะครับ มาดูครับ 20 กล่องแรกจะได้อะไรบ้าง 20 กล่องนะครับ โห นี่ได้ครับ ได้ครับ ได้เป็นรองเท้านะครับ โห ได้โทเค็นแบบน้อยมากเลยอะ 1 2 1 2 ได้อีกแล้วครับ โอ้ ได้เป็นเกราะของผู้หญิงมานะครับ ซึ่งถือว่าออกง่ายมากเลยนะครับของ ก็ตอนนี้ผมสุ่มไป 20 กล่องนะครับ ได้เกราะผู้หญิงแล้วก็รองเท้ามา แล้วก็ได้โทเค็นมาอีก 20 นะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มอีก 20 กล่องนะครับ ลด 100 เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ ผมเปิดอีก 20 กล่องนะครับ ได้แล้วครับ อ๋อ ได้เป็นจิ้งจอกนะครับ แต่ว่าโทเค็นนะออกน้อยมากเลยครับ แล้วก็ได้เป็นสัตว์เลี้ยงสองตัว ถือว่าออกง่ายมากครับ ได้หัวมา แล้วก็สัตว์เลี้ยง แล้วก็รองเท้าซ้ำนะครับ ผมถือว่าในกล่องเนี่ยของมันออกง่ายนะครับ แต่ว่า โทเค็นเนี่ยมันออกแบบน้อยมากครับ เปิดไป 40 กล่องได้มาแค่ 40 อันเองนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อครับ 20 กล่องครับ พอได้เป็นเสื้อจิ้งจอกผู้หญิงมานะครับ ได้เป็นหัวจิ้งจอกด้วยครับ คุ้มจริงๆครับ แล้วก็ได้หัวผู้ชายซ้ำ โห ดูสิครับ ของมันออกง่ายมาก แล้วก็ได้หัวผู้หญิง ได้โทเค็นมาอีก 10 อันครับ ได้อีกแล้วครับ มาแต่ของผู้หญิงนะครับเนี่ยผู้ชายยังไม่มาสักชิ้นเลยครับ ก็เปิดไปละ60กล่องนะครับ ได้มา65อัน เดี๋ยวต่อกันอีก20กล่องนะครับ ลด100เพชรเหมือนเดิมครับ มาดูกันครับว่าจะได้อะไรบ้าง ได้เป็นกางเกง โอ้ได้ของเกาะผู้หญิงซ้ำครับ ของผู้ชายยังไม่ได้เลยครับ92โอเคครับ ผมว่าผมแลกได้แล้ว ก็จะเป็นที่ผมจะเอาก็จะเป็นเกาะหายนะของผู้ชายนะครับ โอเคครับ เปิดกันเลย ก็ที่ผมสุ่มไปเมื่อกี้นะครับ ผมสุ่มไปประมาณน่าจะ80กล่องนะครับ ก็ได้หัวของผู้หญิงมานะครับ แล้วก็เสื้อ แล้วก็หัวผู้ชายนะครับ ก็หัวนี้ก็ถือว่าสวยเลยนะครับ แล้วก็ของเกาะผู้หญิง แล้วก็เกาะหายนะของผู้หญิงนะครับ หัวแล้วก็กางเกงครับ เดี๋ยวเราไปลองใส่กันดูนะครับ ก็จะเป็นหัว เอาหัวอันนี้นะครับที่เพิ่งได้มา แล้วก็เกาะอันนี้นะครับ ถือว่าค่อนข้างเท่เลยนะครับ ก็ถือว่าคลิปนี้ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ได้ของมาเยอะมาก ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ